ไปฉีดหน้ามาเหรอ อะไร
เครียดหลายบ่
เครียดค่ะ ถ้า ถ้ามีคนมาทักก็เครียด
ทักว่าทำไมหน้าใหญ่ทำไมหน้าบ่เท่ากัน
อา อาแม่น จ้ะ แม่น
แล้วก็ใต้ตาล่ะคะ ใต้ตาเนี่ยฉีดอีหยังล่ะคะ
ฟิลเลอร์ค่ะ
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Face Off by ด็อกเตอร์เซปิงค่ะ และในมื้อนี้นะคะศัลยกรรมย้อนวัยจะย้อนให้กับผู้หญิงคนหนึ่งที่มีความทุกข์หลายหลายซีดซิลิโคนเหลวเข้าไปที่หน้าเนี่ยนะคะเป็นสิบปีมาแล้ว แล้วก็ตาของเพิ่นเนี่ยก็ไปฉีดฟิลเลอร์ ฟิลเลอร์ในคลินิกถูกต้องตามกฎหมายเลยนะคะ แต่ว่าแข็งมากๆเลยนะคะ เป็นแต่อีตนหลายโพด แล้วก็เพิ่นก็เดินทางไปพบกับคุณหมอชื่อดังหลายที่บ่มีไผฮับที่ที่ฮับทำก็บอกว่าต้องจ่ายหลายแสนบาท มาฮู้จักกับเรื่องราวของสาวผู้น้อยที่มีความทุกข์ตรอมใจ แล้วก็หวังว่าสิสวย สิต้องสวยเพื่อให้โอกาสกับชีวิตตัวเอง ต้องทำมาหากินเฮ็ดเวียกเฮ็ดการ ส่งเงินให้พ่อให้แม่ ที่สำคัญแล้วเป็นคนอุดรคือกับด็อกเตอร์เซปิงค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
เฮ็ดจั่งใดถึงอยากสิเฮ็ด Face Off อายุก็ยังถามว่าเยอะบ่ก็บ่ได้เยอะนะ
จ้ะ อยากสวย
อยากสวย
จ้ะ อยากสวย อยากมีความมั่นใจขึ้น
อิหยังทำให้บ่มั่นใจคะ
ซิลิโคนค่ะ ซิลิโคน เวลามีเพื่อนทักว่า ไปฉีดหน้ามาเหรอ อะไรอย่างเงี้ย จ้ะ
ไปฉีดมาเยอะบ่กี่ปีแล้ว
สิบ ปีแล้วค่ะ
สิบปีแล้วนี่ฉีดมากี่หน
สิบ ปี ก็น่าจะปีละหนเนาะ
ปีละหน
หกเดือนเพราะเขาบอก หก เดือนไปฉีดที
ติดอกติดใจประทับใจหลายหกเดือนก็เติมก็ซ้ำเข้าไปแน่น
ค่ะ ค่ะ เติมแม่นแม่น แม่นแม่น
เพราะอีหยังถึงฉีดซิลิโคน
เพราะอิหยัง ก็อยากให้หน้าแบบตึงแม่นค่ะแม่น
ก็ต้องอยากสวย อยากให้หน้าตึง
ค่ะ แม่น
เห็นผู้อื่นหน้าตึงเหรอ
แม่นค่ะ แม่น อยากหน้าตึงคือเขา
บ่ได้คิดเลยเหรอว่ามันเป็นอันตรายต่อชีวิตทำให้เสียโสมบ่ได้เคยคิดเลยเหรอ
อืม ก็คิดนิด ๆ แต่ว่าคนอื่นเขาไปเฮ็ดก่อน เขาก็บ่เป็นค่ะ
แล้วก็เฮ็ดการเฮ็ดงานอิหยังอยู่จ๊ะ
ขายเครื่องสำอางค่ะ
ขายเครื่องสำอาง
อยู่ตลาดจ้ะ
อยู่ในตลาดเนาะ
ค่ะ
ขายเครื่องสำอางก็ต้องสวย
ค่ะแม่น
เป็นการจุดประกายให้กับลูกค้าที่มาซื้อเครื่องสำอาง
ค่ะ ค่ะ
ถ้าเกิดว่าหน้าของแม่ค้าหน้าห้อยอย่างนี้ก็
ค่ะ จ้ะ
บ่มีไผอยากสิซื้อเครื่องสำอางเฮาแม่นบ่
ค่ะ แม่นค่ะ
จ้ะมันเป็นจั่งใดคะ
เป็น
โอ้จับแล้วมันก็เป็นก้อนเนาะ
ก้อน ค่ะ
เจ็บบ่คะ
บ่เจ็บค่ะ
เครียดหลายบ่
เครียดค่ะ มันถ้า ถ้ามีคนมาทักก็เครียด
ทักว่าทำไมหน้าใหญ่ทำไมหน้าบ่เท่ากัน
อา อาแม่น จ้ะ แม่น
เป็นอีหยังบ่ว่าข้างนี้ก็สูงมาตรงนี้ข้างนี้ก็ห้อยมาตรงนี้
อืมจ้ะ จ้ะ
อันนี้ก็ถอยหลังไปนี่อันนี้ก็เดินหน้ามานี่เนาะ
จ้ะ
แล้วก็ใต้ตาล่ะคะใต้ตาเนี่ยซีดมาด้วยแม่นบ่
ค่ะ แม่นค่ะ
ซีดอีหยังมาค่ะ
ฟิลเลอร์ค่ะ
ซีดฟิลเลอร์เฮ็ดจั่งใดสิเป็นก้อนแข็งๆจั่งซี้อะแข็งหลายโพดโอ้ยเอื้อยเป็นตาอีตนเนาะโอ้ยไปซีดมาจากไสค่ะ
จ้ะ ฉีดมาจากคลินิกค่ะ คลินิก
คลินิกริมถนน
ค่ะ คลินิก
ถูกต้องตามกฎหมายเนี่ย
แม่นค่ะ แม่น
หมดไปเท่าใดค่ะ
หกพันค่ะ
หกพันซีดในกรุงเทพหรือว่าต่างจังหวัด
ต่างจังหวัดค่ะ
ต่างจังหวัดเป็นคลินิกใหญ่โตหรูหราเลย
ก็คูหาเดียวค่ะ แต่ก็เป็นคลินิก คนหลาย
จ้ะ
จ้ะ
หกพันบาทนี่ก็บ่ได้ถูกเนาะก็เป็นราคาปกติของซิลิเอ่อของฟิลเลอร์
ค่ะ ค่ะแม่น ฟิลเลอร์ค่ะ
อิหยังอิหยังเรื่องยากๆนี่ต้องมาถึงโครงการ Face Off เนาะบ่มีคนเรื่องง่ายๆบ่มีอีหยังแล้วก็หน้าธรรมชาติสดๆ original เนี่ยมามาเหอะ
อือฮึ
อีตนศัลยแพทย์เด้ต้องมาเฮ็ดแก้ไขแก้ไขแต่ถ้าเฮาบ่ช่วยผู้ใดสิช่วยล่ะแม่นบ่
ค่ะ <chuckles>
ดีใจหลายบ่ที่ด็อกเตอร์เซปิงรับเข้าโครงการ
ค่ะ ดีใจค่ะ อยากสวย <chuckles>
อยากสวยอยากจะไปแข่งกับเด็กน้อย
แม่นค่ะแม่นแม่น
แม่นบ่เพราะว่ารูปร่างของเฮานี่ก็บ่แม่นผู้เฒ่าเดะ
จ้ะ
เฮาก็ต้องดูเด็กเพราะว่าขายเครื่องสำอางแม่นบ่
ค่ะ แม่นค่ะ <chuckles>
อืม แต่บ่ไหวเดะค่ะเอาอิหยังมาฝากด็อกเตอร์เซปิงนี่ซิลิโคนเอยฟิลเลอร์ที่แข็งปึกแข็งปักขนาดนี้เนาะ
ค่ะ
เป็นอีกหนึ่งเคสนะคะของโครงการ Face Off ที่ต้องเยียวยารักษาช่วยเหลือประชาชนคนไทยที่มีปัญหาและปัญหาต่างๆเหล่านี้ไม่ใช่ว่าจะแก้ไขได้ง่ายๆเลยเธอผู้นี้พี่แอนได้ไปปรึกษาคุณหมอมาเยอะมากแล้ว
ค่ะ
มีคนรับทำให้บ่คะ
อืม รับแต่ก็ราคาสูงมาก ค่ะ
หับทำแต่ก็ราคาสูงหลายแสนบาทแม่นบ่
ค่ะ ใช่ค่ะ
แล้วรู้บ่ว่าสิสิได้ดังใจสิออกได้
อาไม่รู้ค่ะ
จริงบ่จริงเพราะว่าหลายๆผู้เนาะที่เข้าโครงการ
ๆ
Face Off มานี่ก็หมดเป็นล้าน
ค่ะ ค่ะ
บ่แม่นหมอเดียวด้วยเจ็ดหมอเข้าไปแล้วแต่ด็อกเตอร์เซปิงให้โอกาส
ค่ะ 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 ค่ะ
ต้องไปขอบคุณศัลยแพทย์เพิ่นด้วย
ค่ะ
ที่ได้กรุณาเมตตาเฮ็ดให้เฮาเนาะ
ค่ะ
ดีใจเนาะ
ค่ะดีใจ
ข้อยก็ดีใจหลายโพด
<chuckles>
เป็นจังไดบ้างคะเอื้อยแอน โอ้ยเอื้อยเอิ้นเอื้อยบ่ได้แล้วเด้ต้องเอิ้นน้องสาวแล้วเด้
<chuckles> ค่ะ ค่ะ แม่นค่ะ <chuckles>
<chuckles> เป็นจังไดดีใจหลายบ่ค่ะ
จ้ะ ค่ะ ดีใจค่ะ กับชีวิตใหม่กับหน้าใหม่ ที่ตัดสินใจบ่ผิดที่มาเฮ็ดโครงการ มาร่วมโครงการค่ะ
เคยไปติดต่อปรึกษามาหลายที่แพงหลายโพด
ค่ะ ค่ะ บ่มีเงินค่ะ
ห้าหกเจ็ดแสนบาทบ่มีเงินไปทำเนาะแต่ว่าโครงการ
ค่ะบ่มีเงินไปทำค่ะ ค่ะ
Face Off นี่ช่วยเหลือ
ค่ะ
ให้ได้เฮ็ด
ค่ะ
ถึงแม้จะต้องเฮ็ดไปแล้วเนี่ย เราก็มีความหวังเลยว่าเราสิต้องไปต่อยอดชีวิตแม่นบ่
ค่ะ แม่นค่ะ
งานการของเราสิต้องขายของดีขึ้น
ค่ะค่ะ
ขายเครื่องสำอางคนที่ต้องมาซื้อเครื่อง
ค่ะ
สำอางเราเยอะขึ้น เพราะว่า
ค่ะ
หน้าคนขายเนี่ยยังละอ่อนอยู่เด้เครื่องสำอางอีหยังเนาะใส่แล้วหน้าละอ่อน
ค่ะ เอ่อ ค่ะ แนะนำซุอย่างค่ะ
<laughs> อยากสิฮู้ว่าเฮ็ด
<chuckles>
Face Off นี่มันเจ็บบ่คะเอื้อย มันปวดบ่คะเฮ็ดเสร็จแล้วเนี่ย
ค่ะ บ่ บ่เจ็บเลยค่ะ แค่ตึง ๆ ค่ะ ตึงๆค่ะแม่นแม่นค่ะ
แม่นบ่ อีหลีบ่ตั๋วดอก
ค่ะ
คนไทยเด้ส่งอยู่เนี่ยทั่วโลก
ค่ะ
ถ้าเอื้อยตั๋วเนี่ยก็บ่ดีบ่งามเด้
ค่ะ คืนแรก ตื่นขึ้นมาส่องกระจก คือแบบความเปลี่ยนแปลงหน้าตัวเองเปลี่ยนไปนี่แบบ คือรู้เลยว่าสวยอะค่ะ
ขึ้น
รู้เลยว่าสวยค่ะ
เด็กน้อยขึ้น
ค่ะแม่นค่ะ
เนาะ อืม
แบบรู้มาเลยว่าสวยต้องสวยอะ เพราะหน้ามันบ่ได้บวมไงคะแค่เปลี่ยนแบบตึง
ต้องสวย จ้ะ
ๆ นิด ๆ น่ะค่ะ หน้าบ่ได้บวมบ่ได้หยัง รู้เลยว่า
จ้ะ
เฮ้ย ฉันสวยแน่นอน อือฮึ
หลายๆคนบ่เชื่อเด้อาทิตย์หนึ่งเนาะก็เข้าที่
ค่ะ ค่ะ ค่ะแม่นค่ะ
เรียบร้อยแล้วเนี่ยก็นี่แค่สามอาทิตย์นะคะก็ได้ขนาดนี้แล้ว
ค่ะ
เดี๋ยวหน้าสิเล็กลงอีก
ค่ะ ค่ะ
หนึ่งเดือนผ่านไป เดือนที่สองและเดือนที่สามนี่นี่ที่นี่ก็มีคำถามเลยที่ว่า
ค่ะ ค่ะ
คาดหวังตั้งใจแล้วก็ฝันเอาไว้ว่าเฮ็ด
ค่ะ
Face Off เสร็จแล้วเนี่ยอยากสิเหลืออายุยี่สิบกว่าๆแม่นบ่
ค่ะ ค่ะ
ได้อย่างหวังบ่
ได้อย่างหวังเลยค่ะ
ได้ยังหวังเนาะ
ค่ะ
โอ้ คนอีหยังอายุเนี่ยก็บ่บ่เยอะแต่ว่าก่อนเฮ็ดนี่มันก็ดูเยอะหลายโพดเด้ตอนนี้เหลืออายุเท่าไหร่เด้
ค่ะ อืม ยี่สิบ ได้บ่คะ <chuckles> มั่นใจค่ะ
ต่อไปนี้เดินไปไหนนี่ก็โอ้ผู้ชายจะต้องเหลียวหลังมองแม่นบ่
<chuckles> ค่ะ
เอาละค่ะให้กำลังใจกับคนที่มีปัญหาเหมือนเฮา
ค่ะ
ที่ไปเฮ็ดมาแล้วผิดหวังไปหาหมอมาแล้วหมอเอาซิลิโคนเหลวเอาฟิลเลอร์ปลอมฉีดเข้าหน้าหมดเงินไปเป็นล้านหรือว่าหลายแสนบาทก็เอาออกบ่ได้แต่ว่าเฮาเนี่ยโชคดีหลาย
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ที่ได้เข้าโครงการ Face Off
ค่ะ ก่อนอื่นก็ขอบคุณนะคะ ขอบคุณด็อกเตอร์ที่ให้โอกาสได้มาเฮ็ดโครงการ ร่วมโครงการนี้ค่ะ ดีใจที่แบบมันออก ออกมาดีอะค่ะ คือก่อนคาด ก่อนที่จะมาเฮ็ดเนี่ย ความเชื่อใจมีแค่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์
จ้ะ
ค่ะ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ที่มีกับด็อกเตอร์ แล้วก็มีกับโรงพยาบาล แต่พอแบบตื่นมาเห็นหน้าตัวเองในกระจกแบบหายไปหมดเลย <chuckles> คือแบบไอ้สิ่งที่เราคิดแบบว่ามันอาจจะบ่ดี มันออกมาบ่ดีค่ะ คือหายไปเลยแบบดีใจอะ อยากจะขอบคุณด็อกเตอร์หลายๆค่ะ ที่ให้โอกาสนี้ แล้วก็อยากจะบอกคนที่เบิ่งคลิปอยู่ก็อาจสิบ่มีความมั่นใจในสิ่งที่ด็อกเตอร์เว้า หรือว่าสัม ให้สัมภาษณ์อิหยังนี่ ก็อยากจะบอกว่ามันดีอะค่ะ ดี ดีต่อใจ ดีต่อใจเรา แล้วก็ดีต่อแบบเราไปเข้าสังคม เราก็มีความมั่นใจ แล้วก็เรื่องซิลิโคนเนี่ย อาจจะมีหลายๆคนที่มีปัญหา แล้วก็กำลังคิดว่าจะไปเฮ็ดตรงใดเนี่ย อยากให้ขอให้ด็อกเตอร์เป็นคนแรกที่เราคิดถึงค่ะ
จ้ะขนาดมีตัวอย่างหลายหลายโพดนี่ยังมั่นใจแค่
ค่ะ
ห้าสิบเปอร์เซ็นต์
ค่ะ แม่น <chuckles> ค่ะ ตอนนี้ค่ะเกินร้อยค่ะ
<laughs> แต่ก็ดีค่ะเป็นการเว้าซื่อๆออกมาจากหัวใจว่า
ค่ะ ค่ะ
ตอนแรกคิดจั่งใดเฮ็ดเสร็จแล้วคิดจั่งใดเนาะ
ค่ะ ค่ะ
ผู้ใดเชื่อผู้นั้นก็มีบุญ
ค่ะ
นะผู้ใดบ่เชื่อก็บ่มีบุญได้สัมผัสความสุขแบบนี้เหมือนเฮาแม่นบ่
ค่ะ ค่ะ
จ้ะ
<chuckles>
ก็ขอให้เป็นอุทาหรณ์เตือนใจให้กับสังคม
ค่ะ
ผู้หญิงอยากสวยอย่าสิฟ้าวตัดสินใจเร็วสิเฮ็ดอิหยังก็ดูให้ดีๆ
ค่ะ ค่ะ
ถ้าเฮ็ดไปแล้วผิดหวังเนี่ยมันคือชีวิตมันคือความเสียหายมันคือสิ่งที่บ่มีอิหยังมาทดแทนและชดเชยได้
ค่ะ
หมดตัวเจ็บใจแล้วก็อยู่ในสังคมบ่แม่นคนปกติ
แม่น ค่ะ
ต้องเป็นคนผิดปกติลบหน้าผู้คนแต่ในมื้อนี้โครงการ
ค่ะแม่น
Face Off by ด็อกเตอร์เซปิงยินดีหลายๆที่จะมาช่วยประชาชนทุกคนที่อยากมีความสุข
ค่ะ
ด้วยการทำศัลยกรรมย้อนวัย
ค่ะ
ขอบคุณหลายๆค่ะน้องแอน <laughs>
ค่ะ ขอบคุณค่ะ <chuckles>
La
ดีใจอ่ะอยากจะขอบคุณดอกเตอร์หลายๆค่ะที่ให้โอกาสนี้แล้วก็อยากจะบอกคนที่เบิ่งคลิปอยู่ก็อาจสิบ่มีความมั่นใจในสิ่งที่ดอกเตอร์เว้าหรือว่าสัมให้สัมภาษณ์อหย่างนี้ก็อยากจะบอกว่ามันดีอะค่ะดีดีต่อใจดีต่อใจเฮาแล้วก็ดีต่อแบบเฮาไปเข้าสังคมเฮาก็มีความมั่นใจแล้วก็เรื่องซิลิโคนเนี่ยอาจจะมีหลายๆคนที่มีปัญหาแล้วก็กำลังคิดว่าจะไปเฮ็ดตรงใดเนี่ยอยากให้ขอให้ด็อกเตอร์เป็นคนแรกที่เฮาคิดถึง
เขาสิบอกลาอีหยังกันดีจ้ะ
บอกลาหน้าซิลิโคนค่ะ
บ่เจอกันแล้ว
บ่เจอกันแล้ว
มนุษย์ซิลิโคน
บ๊ายบา
ลาแล้วบ๊ายบาย
ย
คลินิกถูกต้องตามกฎหมาย ฉีดฟิลเลอร์ปลอม ลาแล้วใจหายหลายหลาย
<laughs>
ฉลาดสวย ต้องดรเซปิง